นี่คือ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ Paine Gaming นะครับ
ของที่จำเป็นของเราอะที่เราจะเอาไป เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิ
วันนี้ผมก็จะมาสร้าง map
เชี่ย
ปึ๊บปึ๊บ
เอาแก้วไว้ตรงนี้ก่อน มีผ้าขนหนูไหม
เหมือนผมรู้สึกเหมือนเวลาผมทำไมครับคนดูก็เยอะกว่า
ไม่มีด้วย
ROV
จะได้เสื้อเองอะ
แปลกๆ ก็ไม่ใช่มีอะไรนะ
เป็นของเราที่เราจะเอาไปที่นู่นนั่นคือ iPad โทรศัพท์ ไม่ต้องซื้อโทรศัพท์ด้วย ซื้อไอแพดด้วย อ่ะพยายามไว้สื่อสารนี่กี่โมง ที่สเตชันเล่น
อย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณ6:30
วันนี้ก็มาตอบคำถาม Q&A เช่นเคย คำถามแรกคือ แม็กซ์สกายคิง
นี่คือเปิดหน้าของแล้ว
ก็ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อช่อง อยากเปลี่ยน เพราะว่าคนส่วนใหญ่เพื่อนหาช่องไม่เจอ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยน มึงไม่ต้องทำก็ได้ใช่ไหม น่ะมึงไม่ต้องทำก็ได้นี่
ที่ของอาหาร ว่าเป็นของนี่เกมเล่นเกมเกมวิ่ง การ
ทุกคนรู้จักช่องเหนือเดอะมูฟวี่ป่ะครับ ไม่รู้เขาไม่ค่อยได้ทำลงคลิปอย่าลืมไปติดตามช่องเขาแล้วกันเพราะผมโปรโมท เขาอยู่ในมุมเด็กไงที่เขาทำ และพี่สาวเขาชื่อครีมเป็นทีมงานตัดต่อทำอะไรให้ แล้วเขาเป็นคนชอบบังคับเจ้าของ อะอะไรนะเหนือ
แกไม่ช่วยเบาๆได้ไหมกูอยากตบหน้ามึง ดูผมไหมครับ
เอาให้ถึง20 ซับก่อนเดี๋ยวให้ดูหน้าเหนือดูมูวี่ ทุกคนก็เห็นได้นะเหนือเดอะมูวี่ทุกคนก็เคยเห็น
ว้าว
ใช่ไหมเหนือ
ตุ๊กแกมันอยู่ไหนนี่
ตอนนี้อยู่อนุบาล3
ใกล้จะป.1แล้ว อวยพรให้หน่อย
ใกล้ป .1 แล้วแล้วแก
อุ้ยมันมากเลยเนี่ยเหรอ เห็นไม่ยาวๆอ่ะ
มันทุกคนอาจจะเห็นผมไปแสดงบทละครก็ได้นะเหนือดูมูวี่กัน ปิดเทอมนี้อาจจะมีสักคลิปก็ได้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องไว้ให้แล้วกัน
รับหลับหรือเปล่า ยังไม่มีเลย เอ๋หายไปแล้ว
ตอนนี้เราก็ต้องวางไอ้นี่ใช่ไหม วางดิน
สร้างอะไรเหรอ
มีจะพูดอะไรไม่เหนือ ตอนนี้อยู่กับเหนือดูมูวี่กับนุกเกมเพย์นะครับ
ใช่แล้วติดตามกูด้วย
คนที่พากย์เสียงพิเลเจอร์จอมแก่นก็คือนุกเกมเพย์นั่นเอง
คนที่ภาค
ไอ้แม็กสกายคิงรู้จัก
ใครที่เล่นเป็นคนที่เล่นเป็นอีโวเกอร์
เ
เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิป
ดี๋ยว
ให้อีวอเกอร์คนเดียวบูวี่
คือช่อง The Movie มันไม่ใช่ของจริงนะครับ ถ้าของจริงเดี๋ยวผมถ่าย
ของ
ของทีมเดี๋ยวได้นะ
ไอ้นั่นคือแบบเล่นเป็นบทละครอย่างที่ทุกคนอาจจะเห็นหน้าตามบทละครบางคนก็เห็นหน้าในเฟซ แต่อย่าบอก ใครบอกในคลิปนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวมึงโดน
แต่ ถ้าเราได้โทรศัพท์มันเองอะ
โอเคได้
ถ้าเราได้โทรศัพท์มันเองเราจะไอ้นั่นนะเราจะถ่ายคลิปอะ
แล้ว เออแล้วไงอ่ะ
ถ่ายคลิปเอาลง YouTube เนี่ยธรรมดา
เออทำไมอ่ะ
ลงเครื่องเก่าว่าลงเครื่องใหม่
เพราะไอ้คลิปบ้านั่นน่ะกูไม่เอาละ
เอาอย่าพูดคำหยาบใส่คนดูนะเดี๋ยวเขาด่านะเขาด่านะ
ไอ้คลิปนั้นเราไม่อยาก
เองนายก็ยิ่งเป็นเด็กอยู่นะ
ตั้งละ
ไม่ไหวเลยเดี๋ยวเขาหาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ไอ้เวกสกายคิงอย่าลืมติดตามไอ้ช่องเหนือดูมูวี่ด้วย
ไม่ต้องติดตามในช่องคลิป
เออไม่ต้องติดตามช่องมันก็ได้
เพราะมันชอบแกล้งใช่ไหม
ใช่แต่ก่อนมันแกล้งผมนะเพราะผมยังไม่เคยแกล้งมันเลย
ในเกมเนี้ย
แต่ผมอาจจะแกล้ง
มันเคยระเบิดจะได้ไหม
ใช่ไอ้นั่นอะเวลามันเล่นเกมไหมครับไปชอบระเบิดบ้านเพื่อนเดี๋ยวผมหาวิธีเอาคืนแล้วกัน
นะครับมันมีอะไรนะปรับไม่ให้ระเบิดอ่ะเวลาจุ
ใช่มันมีโหมดปรับไม่ระเบิด
ดไฟเช็คหรือว่าเลสโต
แต่เราคืนละ ระเบิดตุ่ม
แล้วมันว่าไงมะเดี๋ยวดูมูวี่ว่าไงบ้าง ตอนนั้น
พังบ้านเราหมดเลย
มันพังบ้านแล้วใช่ไหมแล้วตอนนั้นทำยังไงต่อระเบิดบ้านคืนแล้วมันรู้สึกยังไงครับ
ดีมาก
รู้สึกดีมากไม่ใช่หมายถึงไอ้ผู้ถูกกระทำอ่ะ ครีมอ่ะ
ที่มันระเบิดบ้านเราอะนะ
ใช่ คนที่เริ่มก่อนอ่ะมันรู้สึกยังไงตอนที่มันโดนระเบิดคืน
มันดี
หัวร้อน
ร้อน
อย่าไปเล่นกับใครนะครับ ตรงนี้
เราจะล้างแค้นที่มันเคยพังบ้านคนอื่น
อ๋อไอ้ที่ว่าไปเริ่มก่อนกับมันทุกๆครั้งอะนะ
เออ
ทำแล้วทำเลย
เออ
ไอ้นี่คือโฉมหน้าของครีม
เฮ้ยวัน
เฮ้ยเจ๊
เฮ้ยเดี๋ยว
ด้วย
ตอนนี้เหนือเดอะมูวี่ก็ไป ไหนอะไปเรียนบอลต้องไปซ้อมบอลไปซ้อม
ไปซ้อมบอล
เหมือนกันนะไปเรียนกับไปซ้อมอ่ะแม่เอ้ย ไปซ้อมบอลแม่
แล้วคุณ Paine Gaming สร้างอะไรอยู่เหรอ
ครับ อ๋อสร้างไอ้นี่ไง สร้างฟาร์ม
ฟาร์มอะไร
ไอ้อย่าพากเสียงพิเลเจอร์ดิไม่ชอบ
ไป
ผมเกลียดเสียงพิเลเจอร์จอมแก่นมาก
นี่แกจะไม่อยากฟังเสียงพี่หรือชื่อจอมแก่นฮะ
ไปไกลๆสุดตีนไป จิ้ว
ไอ้ นี่แกไม่ได้นะ
ทำไมไม่ได้ฮะ
ไอ้ขวานนี่แกจะว่าไอ้ขวานทำไม
นี่ แก น่ะฉันได้ขวานแล้วใช่ไหมได้ฉันจะตีบ้านแกพังเลย
เดี๋ยวคนละแมป
เอาเหรอ โอ้
เล่นเป็น skin อะไรหรือ
เออ โอ้ ตอนนี้เหรอ
FBI
ไม่ใช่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 มันไม่ใช่
FBI ไม่ได้
แค่อย่าพูดแบบนี้กับพ่อเลยฮะฉันไม่ชอบ
FBI ไม่ออก
ไอ้ฟอนเชื่อ
เป็นไร
โลโหเซอร์
ทาโคเซอร์อะไร ไปคิดหรือไม่ดีเลยไงฮะ
ทุกคนลองพูดตามผมนะครับ โลโหเซอร์ ใครพูดตามขอให้โชคดี ไม่มีการย้อนคลิปนะครับบอกว่า ทุกคนพูดตามผมโลโหเซอร์แล้วก็ไปพูดตามทีหลัง
โลโหเซอร์
ตัดสินเด้อ
โลโหเซอร์
แกพูดทีหลัง
มั่ว สร้างฟาร์มเขาเรียกว่าฟาร์มอะไร
ฮะ
ฟาร์มแพะฟาร์มหมาฟาร์มหมูฟาร์มไก่
เดี๋ยวจะโดนตบพิเลเจอร์
ก็ได้ครับ ก็ได้ครับไอ้ควาย
เฮ้ยแก
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับขวานล่างยักษ์
มาช่วยเลย ตอนนี้เนี่ยเดอะมูฟวี่ทำการไปซ้อมบอลเดี๋ยวทิ้งไอ้นี่ให้นะทิ้งลิงก์ช่องให้อย่าลืมไปติดตามช่องมันด้วยล่ะ
จะใช่ผมด้วย
ตอนนี้คนติดตาม ช่องเนี่ยดูมูวี่คนติดตาม5คนเองคือช่องนุ่มเกมเพลย์ทำสร้างช่อง
ช่างทีหลังกว่า
ช่างทีหลังนะเล่นไป10 sub แล้ว
ได้มา12 sub แล้ว
ตอนนี้12 sub แล้ว
ยังไว
ไม่รู้ว่า bot หรืออะไรไหมอ่ะ เกลียด bot
เออแต่
ไม่รู้นะว่ามันมี bot หรือเปล่า
แต่ถ้ามี sub เยอะก็ดี
อย่างแอป TikTok อะไรพวกนี้มันมี bot
มีบอทที่
มันมี bot มาติดตามมัน bot จะให้มาให้กำลังใจ เหมือนเราไม่เต็มใจในการทำคลิปไงเวลามี bot มาติดตามทุกคนเข้าใจไหม บางทีก็เป็นคนจริงนะบางคนก็เป็นบอท
แต่ว่า คนที่ติดตามมี
อาจจะเป็นบอท
สีชมพู
ถ้าสมมติว่าคนติดตามเด้งขึ้นมาเองโดยมันไม่ขึ้นข้อความว่าแนะนำผู้ติดตามคนใหม่นั่นแหละคือบอทถ้าสมมติว่ามีเด้งหนัง มีผู้ติดตามคนใหม่นั่นแหละ คือคน
แต่ไอ้นี่คือผมแปลกมากอะช่องอะไรไม่รู้
โอเค ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้นะ
เป็นช่องของอังกฤษอะติดตาม แต่เห็นอะยังไม่ได้กดติดตามเขาเลยมาปุ๊บขึ้นปั๊บ ตอนนี้ข้าอยู่แถวไหนแล้วเหรอไอ้ขวาน
นี่แกนี่จะโดนตบไหมเนี่ย
ตบอะไร เอ๊ะ ตบอะไร
อยากไม่เต็มเต็งมากใช่ไหม
แกอะไรพี่แกอยากไม่เต็มเลย
แกนั่นแหละ
แกแหละ
แก
ไอ้แกจะมาด่าฉันแบบนี้ได้ยังไง
แกไม่ต้องกินขนม10 เดือน
ว้าย
เสียงดัง
ไม่อยากกินขนมอยากอ้วนอยากผอมอยากกินขนมเพื่อแกแล้วขบอ้วน
ไม่ต้องกิน
โอ้ย
อ้วนไปเลย แกไม่มีสิทธิ์
ถ้าฉันอ้วนแล้วฉันจะเอาตูดทับหน้าแกแน่ไอ้ขวาน
ฉันจะมีเครื่องอุดตันไขมัน
ตัดใครมา เป็นตันยังไงเหรอสอนหน่อยสิ สอนถ้าคิดก็ได้นะ
เอ้ยไม่สอน
ไม่จะสอนเลย
อ้วนแล้วก็ตายตาย อ้วนแล้วก็ตายตายไว้ซะดีแล้ว
ตายด้วย
แกต้องตาย ตาย
แกเลยต้องตายขวาน
ยังไม่เลิกใช่ไหม โอ้ยบอกว่าไปซ้อมบอลอินเหนือเดอะมูวี่
ไปแล้วบ๊ายบาย บายอย่าลืมมูวี่
เจอกัน
แหมเอ้ย
ตอนเช้า
ไม่ต้องเจอกันก็ได้นะ โชคดี
เล่น
ตอนนี้ก็อยู่ในแมปไอ
อีพิกซ่ามิวสิกเลย สร้างบ้านอะไรเหรอ
กับหัว
บ้านอย่างกระโปรง
ไม่ใช่บ้าน แล้วแกจะโดนตบ
บ้านอะไรนี่ อย่างทุเรศ
ทุเรศแกก็ทุเรศเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ได้ทุเรศแกแหละทุเรศ
แกไม่มีสิทธิ์ที่แกจะมาสั่งสอน
แกนั่นแหละไม่มีสิทธิ์
แกแหละ
แก
อันนี้ส่วนฉันนี่ก็จะทำเป็น
ที่เลี้ยงหมาล้างฟาร์มหมาฟาร์มไก่แมวฟาร์มไก่ฟาร์มหมูฟาร์มหีไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย โอ้ย เฮ้ย แก
ไม่ใช่
อยากโดนตบใช่ไหม
ไม่
ปลูกฝักไรปลูก
วิดีเกเตอร์หงุดหงิด
ฉันจะไม่ทำพิเศษเจ้าจอมเก่นให้แล้ว
ก็ได้
ตอนนี้ก็ฉันจะปลูกข้าวแล้วก็ปลูก
เมลอนมันก็บูบีรูท
บิรุสปลูกเมมาลอด
มาหลอกบ้าอะไร
อ๋อเหรอ
มาหลอก
แล้วก็พี่เคียว
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ ที่แกดูช่องเคียว
ไม่ เพิ่งมารู้ทีหลังเลยว่าเขาทำคลิปพ่อไม่ค่อยดู พี่แป้งพวกนี้เท่าไหร่
ยิ่งอยากที่ไปเห็นมันตีนนะ
เฮ้ยอะ
ล้อเล่น นี่แล้วนี่สร้างฟาร์มอะไรอยู่
ไปว่าเขาอีก แม่ อ๋อตอนนี้สร้างตามที่แบ็กสกายคิงบอกว่าเป็นสวนอะ
สร้างฟาร์มไก่
ไม่อันนี้คือสวนไงเนี่ยทำสวนเนี่ย
ปลูกไก่ อ๋อ
ทำสวนกลางวัด
สวนม้า ล้อเล่น ไม่รู้สิ
1 2 3 4โอเค เดี๋ยวผมพยายามปลูกข้าว ปลูกขี้
บอกขี้โอเคนะโอเคแกมาเอาขี้หมาแล้วก็มาปลูก
โอ้ยแกมันปลูกไม่ได้หรอก
เอาปุ๋ยซะ เอามาทำเป็นปุ๋ยซะ
เออขี้หมาทำปุ๋ยได้ ไปเอ้ย อย่าลืมไปติดตามช่องเขาล่ะ บางทีผมอาจจะไปแสดงเรา ในบทเล่นเกมพีก็อาจจะเป็นบางบทนะแต่น้อย อันนี้คืออะไรอ่ะ
แครอท
อ๋อใช่ปลูกแครอทเหรอแล้ว potato
Potato
โอเค potato
potato
potato มัน
tomato แหวะ
ปลูกมันใช่ไหม
เขาเกลียด
แกต้องกินผักเยอะๆนะพิเลเจอร์
แหวะ
ถ้าแกไม่กินผักแกจะอ้วน
ไม
แล้วก็ขี้ไม่ออก
่ นี่แกแบบว่าขี้ได้ไง
แกต้องขี้
ถ้าแกกินข้าวนะฉันจะด่าแกแบบนี้ว่ากินขี้กินขี้จัง
ขอโท ษ
แต่ขวานกินขี้
อะไรอะไรอะไร หยุดเสียมารยาทได้แล้ว
มารยาท
เอาเหรอ
มารยาทอะไร
พอ ไม่พากแล้วไม่พากแล้วเจ็บคอ
เออ
อากาศเมืองไทยมันร้อน
มันไม่มากไง
แอร์ร้อน
อยากร้อนอยากร้อน
อย่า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 อันนี้คือบีทรูทฉันปลูกยัง
อยากได้อยู่
ฮะอันนี้ฉันปลูกยัง
ปลูกแล้วอันนี้เป็นแครอท
ปลูกแล้ว แครอทใช่ไหม
ปอตาโต
โอเคอันนี้บีทรูท
เฮ้ยแกวางไม้วะ
หมายถึงก็วางบนดินไงพวกแก ไม่ใครตะกี้ใครเดิน
ฮะ
ไม่มีใครอยู่ในแมปเลย
เมื่อกี้เราเห็นนะ
ไม่รู้อ่ะอย่าขี้โม ขี้โมชิบหาย
หินก็ใช่ไหม
ขออภัยครับอาจจะเป็นเรื่องของไม่ค่อยสุภาพ
ใช่ครับ
เพราะพิเลเจอร์จำกัดคนเดียว
มั่วแกก็พูดเหมือนกัน
ตอนนี้ไม่พูดละ
ต่อไปชั้นสั่งแล้วต่อไปชั้นบนนี้ต่อไปชั้นบนนี้
ต่อไปฉัน สร้างพวก
<laughs>
ไปแตงโม อุ้ย ก็เสร็จไปแล้วครับ นี่ แต่ผมว่าไว้น้ำแบบนี้แหละ มันจะดูเหมือนแบบการรดน้ำต้นไม้นิดนึงอ่ะ แบบให้น้ำชุ่มๆอ่ะ ต่อไปไปข้างนอกกันเลย สมูทคอร์สครับ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย มือเป็นอะไรเนี่ยเนาะบอกพวกดิ อ้าว ไม่เรียนเหรอ
ไม่รู้เลยเหรอ ว่าใครจะเรียนหรือไม่เรียน
เอาแล้วมันไม่เรียนล่ะวะโท
ไม่เรียนเหรอ ไอ้ทีมหลอกเราแน่ๆ
เอาวันนี้ไม่เรียนหรือ
เออทีมบอกให้ไปทำไมวะ
ไม่มันขี้แกล้ง
มันหลอกมันหลอก
มันขี้แกล้ง และทุกคนก็รู้นิสัยของช่องเหนือดูมูวี่เต็มๆเจ๊อย่าพูดคำหยาบดิ
เดี๋ยวเอาคืน เดี๋ยวกู
เดี๋ยวค่อยไปเอาคืนมาในเกมโอเคไหมเหนือดูมูวี่ แต่เราไม่เกี่ยวนะ เราเป็นแค่ให้ความร่วมมือให้กำลังใจเฉยๆใช่ไหมน้องเกมเพย์
ยังไงแล้ว
เดี๋ยววันหลังก็ให้น้องเกมเพย์มาเล่นด้วยแล้วกัน
แล้วเวลามันโทรมาบอกว่า
คลิปหน้าให้น้องเกมเพย์มา
โอ้เขาใช้เสียงนี้ทำไมในการแกล้ง
มันไม่ได้โทรมา นี่ ทุกคนก็เจ๊ และทุกคนก็จะได้เหมือนเป็นฟาร์มแล้วไง โอเคไปข้างบนเลย วันนี้คลิปยาวปะวะ
นก
สร้างแบบเหมือนข้างล่างเลย ยาวไปเลยครับ
ทำไมอ่ะ
แล้วจากนั้นเวลามันยาวใช่ไหมเดี๋ยว ตอนนี้ดวงก็น่าจะวันอาทิตย์แหละ เห็นเขาบอกมา
พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
เออไว้อย่างนี้แหละทุกคน โอเค มันจะได้ดูมีมิติหน่อยไง ก็จะสร้างตามก็สร้าง
แล้วไปวิลล่าวันไหนอะ
ถ้าสมมติว่าไม่ละเอียดอีกที
ไม่รู้
โอ้ก็น่าไม่รู้ว่าวันจันทร์ไปวันจันทร์
เฮ้ยวันจันทร์ก็จ่ายค่าเน็ตแล้วนี่
วิลล่าไปวันจันทร์ เอาเหรอ
เออ
บักโซ่เอ้ย
ให้เราย้าย
ตอนนี้ต้องไปก็กลับวิลล่าแล้ว
แต่เวลา
นี่
กับวิลล่า
เนี่ยไว้อย่างนี้มันจะได้ดูมีมิติหน่อยฟาร์ม
จะได้ ลูก
จะไปเล่นวิลล่าก็ได้นะ
เออ
จะขอแม่ไปเล่นวิลล่าได้จะได้ไม่ต้องโดนพวกนั้นบังคับอีก
ไม่ เหนือเหนือ
กูกำลังปั้นจริงจังลูก
เหนือเหนือ แม่เองให้ไปวิลล่ามานุ แม่เองใจดี
โอเคงั้นก็วางชึบ ชึบ
ตอนนี้จะไม่ได้ทำเลย
ชึบ ชึบ ฉับ ส่วนข้างบนนี้ไม่ต้องหรอกเนาะ เนี่ยไว้แค่นี้พอ ประตูฟาร์มก็ เอาเป็นประตูนี้ ตอนนี้วัดก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ ดูสิหลังคา ตอนนี้ขาดเหลือที่หลังคาอยู่
ลูกเราถามอะไรเมื่อกี้เราจะเมื่อไรจะทอง
เดี๋ยว
เออมันก็บินไป
แต่มีเยอะทีนี้ ไม่เห็นแหกเลย
อึบชุม เนี่ยไว้ชุ่มๆแบบเนี้ย ดี
ลูกนี่คือรูปอะไรเอ่ย
นี่ สำหรับ ลืมไปโปรโมทช่องอีกช่องหนึ่ง Max Sky King นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์3ช่องนี้นะครับอย่าลืมไปติดตาม3ช่องนี้ด้วยนะครับ
ติดตามผมด้วย
ครับดูเกมเพลย์นะครับ
ตก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย